สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่วง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนนะคะมารู้จักงานงานหนึ่งนะคะ ที่เป็นงานออนไลน์นะคะทำที่ไหนก็ได้สะดวกสบาย แล้วก็เป็นงานที่รายได้ดีมากนะคะ ที่สำคัญคือไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะทุกคน งานงานนี้นะคะเป็นงานตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเราจะตอบแบบสอบถามเพื่อแลก point นะคะ และหนึ่ง point ก็จะเท่ากับ หนึ่ง บาทนั่นเองค่ะทุกคน ยี่สิบ point ก็เท่ากับ ยี่สิบ บาทนะคะ งานนี้นะคะเป็นงานที่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนไม่ใช่เอ่อสแปมมาหลอกเอาข้อมูลนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเชิงแบบว่าทางแบรนด์ส่งข้อมูลมาให้เราแล้วเราก็กรอกแบบสอบถามตามมุมมองของผู้บริโภคนะคะ แล้วเขาก็จะนำความคิดเห็นของเรานะคะ ไปพัฒนาแบรนด์ของเขาต่อนะคะคอนเซปต์ก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือปลอดภัยนะคะ ทุกคนหายห่วงได้ค่ะ จริงๆ การตอบแบบสอบถามออนไลน์นะคะ อ้ำก็เคยทำไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ นั่นก็คือคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเดิมของอ้ำนะคะ และวันนี้นะคะก็พามาดูแพลตฟอร์มเดิมเลย นั่นก็คือ Rakuten นะคะ ทุกคนคือมีคนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกรอบนึง ขออนุญาตเกริ่นนะคะ เห็นอ้ำรีวิวแพลตฟอร์มการหาเงินออนไลน์แบบเยอะมากๆใช่ไหมแต่อ้ำจะบอกก่อนนะคะว่าสำหรับ Rakuten นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่อ้ำใช้มานานที่สุดนานกว่าทุกแพลตฟอร์มที่อ้ำเคยรีวิวลงในช่อง YouTube ของอ้ำนะคะ ทุกคนคือตัว Rakuten นะคะเขาไม่ต้องลงทุนไงแล้วมันทำได้ทุกที่ทุกเวลาอ้ำก็เลยแบบทำมานานมากทำมาก่อนที่จะลงคลิปแรกไปอีกนะคะ ทุกคนซึ่งรายได้ก็คือโอเคมากๆก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะโอเคมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะและขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่เราจะไปตอบแบบสอบถามเพื่อแลกเงินนะคะเราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะทุกคนก็คือสมัครเป็นบัญชีผู้ใช้นะคะจะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวอ้ำจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะเพราะทุกคนกดปุ๊บนะคะมันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Rakuten นะคะทุกคนก็สามารถสมัครบัญชีผู้ใช้ได้เลยนะคะและหลังที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ระบบมานะคะเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลที่เป็นข้อมูลแบบ basic นะคะเพื่อ test ว่าเราเหมาะกับแบบสอบถามไหนมากที่สุดค่ะเพราะว่าเขาจะส่งแบบสอบถามที่มันเหมาะกับตัวเรานะคะมาให้เราเขาไม่ได้ส่งมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคือเขาจะต้อง test ก่อนว่าตัวเราอ่ะจะตอบแบบสอบถามไหนแล้วมันจะเป็นประโยชน์สำหรับแบรนด์เขามากที่สุดนะคะเขาก็จะเลือกก่อนแล้วเขาก็จะส่งมาให้เราทีหลังค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่อ้ำจะต้องแจ้งทุกคนนั่นก็คือเวลาที่เราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บและกรอกอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเรากดเข้ามามันไม่ได้มีแบบสอบถามเป็นสิบ ยี่สิบอันเพื่อรอให้เราไปกดตอบแบบนั้นไม่ใช่นะคะอย่างที่บอกว่าเขาจะต้องคัดเลือกก่อนว่าแบบสอบถามไหนที่ส่งมาให้เราตอบแล้วมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเขามากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนสมัครบัญชีเข้ามาปุ๊บมันมีทีละหนึ่งอันหรืออันทีละสองอันหรือบางคนไม่มีแบบสอบถามเลยอันนั้นคือเรื่องปกติในช่วงแรกๆนะคะย้ำว่าช่วงแรกๆคือช่วงแรกๆมันก็จะมีน้อยๆนะคะแต่ว่าหลังจากนี้นะคะมันจะมีแบบสอบถามเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเพิ่งสมัครกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่มีแบบสอบถามเนาะ อ้ำก็จะยกตัวอย่างของ Account ของอ้ำให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เพราะว่าอ้ำใช้มาค่อนข้างนานแล้วแบบสอบถามมันก็เลยจะเยอะกว่านะคะอ่ะทุกคนจะเห็น point อ้ำแล้วใช่ไหมว่าอ้ำมีอยู่ประมาณ สองพัน กว่า point นะคะ ซึ่งหนึ่ง point ก็สามารถแลกได้ หนึ่ง บาทนะคะ แล้ววันนี้นะคะวันที่ แปด นะคะ ตอนสิ้นเดือนอ้ำถอนไปแล้ว อ้ำทำใหม่นะคะ วันที่ แปด อ้ำได้ สองพัน กว่านะคะ นี่เลย อ้ำทำแค่ แปด วันอ้ำได้ สองพัน กว่าบาทแล้วนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นคือเออมันเป็นงานที่แบบน่าทำมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวอย่างแบบสอบถามกันเลยค่ะทุกคน ตัวอย่างแบบสอบถามมันก็จะมีขึ้นให้เรากดเข้าไปกรอกนะคะ แล้วเขาก็จะบอกด้วยว่าถ้าเราทำแบบสอบถามนี้เราจะได้กี่ point นะคะ ก็จะมีบอกว่าเออหนึ่ง point หรือสูงสุด สามสิบเก้า point อะไรเงี้ย ก็เลือกทำแบบสอบถามที่เราเอ่อต้องการจะเอา point ประมาณไหน แล้วก็เลือกแบบสอบถามนั้นได้เลย หรือว่าเลือกตอบแบบสอบถามที่เราสบายใจที่จะตอบได้เลยนะคะ อย่างเช่นเขาแบบมีแบบสอบถามเกี่ยวกับการจ้างงานของคุณ ถ้าเราทำงานที่มันเป็นความลับอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไม่ต้องตอบได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ได้มีการบังคับแต่อย่างใดทุกคนสามารถตอบตามความสมัครใจของทุกคนได้เลยนะคะ หรือว่าแบบสอบถามเกี่ยวกับตัวคุณ อันนี้คืออ้ำไม่ได้มีความลับอะไรเกี่ยวกับตัวอ้ำอ้ำก็กดเลือกที่จะทำเลยนะคะ ก็กดเริ่มแบบสอบถามได้เลยนะคะ ซึ่งตัวอย่างแบบสอบถามนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะให้ตอบว่าเออสถานะการแต่งงาน เราโสดอยู่เราไม่ได้แต่งงานก็ตอบไปนะคะ คือตอบความตตามความเป็นจริงได้เลยนะคะ อ้ำเรียนปริญญาตรีอยู่นะคะ อ้ำก็เขียนไปนะคะ แล้วรายได้ส่วนส่วนตัวต่อเดือนก่อนหักภาษี อันนี้ก็ตอบตามความเป็นจริงได้เลยนะคะ ซึ่งข้อมูลก็จะมีประมาณนี้สำหรับแบบสอบถามนะคะ คือไม่ได้เป็นแบบสอบถามที่แบบตอบยากอะไรนะคะ ทุกคนก็สามารถเลือกตอบได้ตามความสะดวก และก็ตามความพอใจของเราได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็คือมีแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะคะ แค่ตอบแบบสอบถามที่เขาได้คัดเลือกและส่งมาให้เราตอบนะคะ ก็เลือกตอบตามความพอใจของเราได้เลยว่าเออเราอยากตอบแบบสอบถามไหนนะคะ หลังจากที่เราตอบแบบสอบถามเสร็จแล้วเรามี point พอที่เราต้องการจะแลกออกมาแล้วนะคะวิธีการแลกนะคะเขาก็จะมีที่เมนูแลกคะแนนสะสมนะคะทุกคน ซึ่งวิธีการแลกนะคะคือสามารถคลิกเข้าไปแลกตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เขาก็จะมีให้แลกเป็น True Money Wallet นะคะ อันนี้อ้ำก็แลกเป็น True Money Wallet นะคะทุกคน หรือว่าจะแลกเป็นบัตรกำนัลห้างสรรพสินค้าโลตัสหรือว่ารหัสเติมเงินโทรศัพท์มือถือ One Two Call True Move หรือจะเป็น Voucher Lazada หรือจะเป็น Shopee e-Voucher อะไรเงี้ยทุกคนสามารถเลือกได้ตามความต้องการนะคะ แต่ว่าตัวอ้ำเองก็จะแลกเป็น True Money Wallet ออกมานะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำแบบสอบถามเพื่อแลกเงินนั่นเองนะคะ ทุกคนใครที่ไม่ชอบงานแบบที่ต้องลงทุนหรือว่างานที่มันต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยอ้ำรู้สึกว่า Rakuten ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คือเป็นแอปพลิเคชันเป็นแพลตฟอร์มที่อ้ำเลือกใช้มานานมากๆ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่อ้ำทำเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะดูคลิปนี้กันจนจบและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สามารถกดที่กระดิ่งได้เลยนะคะ หรือใครอยากเป็นกำลังใจให้กันสามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ทุกคน มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าอ้ำตอบได้อ้ำจะพยายามตอบนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบคอมเมนต์มันขึ้นเยอะมากๆ อาจจะตอบไม่หมด หรือแบบตอบไม่ครบถ้วนนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์ประมาณไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
Head high, we're alone, are we taking all in front of us? Head high, how could we know it was all along on the side? We should read between the lines and we're on the right way to go.